งานของจิตเป็นงานละเอียดละเอียดยิ่งกว่างานอื่นใดเท่าที่เดิผ่านมางานของจิตนี้ต้องใช้สติปัญญาทุ่มเทลงอย่างเต็มความสามารถจริงคำว่าสติปัญญาก็มีความอ่อนแอและมีความกล้าแข็งได้เหมือนกัน ขณะที่เราพยายามฝึกผลอบรมสติปัญญาของเราเบื้องต้นก็ล้มลุกคุกรานแพ้มากกว่าชนะออถ้าพูดถึงเรื่องความชนะได้น้อยกว่าเสียไปแต่ยังดีกว่าที่เสียไปตลอดเวลาซึ่งไม่มีความรู้สึกว่าตนเสียไปหรือไม่ได้คิดว่า ตนต่อสู้เพื่ออะไรหรือแก้ไขอะไรบ้างยังดีกว่าอย่างนี้เพียงขณะที่เริ่มฝึกหัดจิตเบื้องต้นเราก็ได้เริ่มใช้สติแล้วคือมีความตั้งท่าตั้งทางภายในจิตใจคือทำความรู้สึกมีเจตนาพร้อมไม่เช่นนั้นมันก็ไม่ทราบเรื่องของจิตที่คิด ออกอย่างละเอียดลรออกส่วนงานอื่นๆเราจะทำอะไรทางกายเราก็ทำไาได้อย่างสะดวกสบายคิดไปไหนก็คิดได้แต่งานนั้นก็ไม่เสียแต่งานของจิตนี้ถ้าจะปล่อยคิดไปอย่างนั้นมันก็ไม่เกิดประโยชน์ถ้าคิดก็ต้องคิดด้วยเจตนาจริงๆคือคิดอ่านไตรตรอง ซึ่งเรียกว่าเป็นงานอันหนึ่งแต่คิดตามธรรมดาของนิสัยจิตนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรจึงเรียกว่างานละเอียดแต่ก็เป็นงานเพื่อเราโดยเฉพาะจริงๆอันดับแรกก็คือเพื่อเราอันดับต่อไปก็เพื่อผู้อื่นที่ควรจะได้รับหรือควรจะได้สงเคราะห์กันเป็นลำดับดังพระพุทธเจ้าของเรา ในขณะที่เสด็จออกทรงผนวดเบื้องต้นพระรามย์นในเบื้องต้นก็แม้จะมีความปรารถนาว่าจะเป็นศาสดาสอนโลกก็ตามแต่ก็ไม่มีน้ำหนักยิ่งกว่าที่จะบำเพ็ญพระองค์เพื่อความรู้แจ้งแทงตลอดหรือเพืกก่ความแก้ไขสิ่งที่ขัดข้องอยู่ภายในพระทัยือกิเลสอาสวะทั้งปวงนี่เป็นภาระที่หนักหน่วงมากทีเดียวขนาดที่ตัด จากสิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายนี้สัต์โลกตัดกันไม่ค่อยออกหรือตัดกันไม่ออกแต่พระพุทธเจ้าทรงฝืนอย่างยิ่งถ้าเราพูดตามภาษาของเราอะไรจะรักยิ่งกว่าเมียน่ะอะไรจะรักยิ่งกว่าลูกน่อะไรจะรักยิ่งกว่าสมบัติประฐานยิ่งกว่าเจดพิโยเจ็ที่สัตว อำน,นาจวาสนาที่ตนปกครองอยู่อันดับแรกก็คือพระชายานี่เป็นสำคัญมากเพราะเป็นคู่พึ่งเป็นพึ่งตายกันอันดับที่สองรองลงมาก็คือพระราชโอรสแม้จะเสด็จเข้าไปชมพระโอรสในขณะที่จะเสด็จออกสรงเมะงวดยังต้องฝืนพระไทยหากว่า สาเดจเข้าไปเยี่ยมพระโอรสซึ่งกำลังสญ,ญาติอยู่กับพระมารดาก็เป็นเหตุจะให้พระมารดานั้นตื่นขึ้นมาแล้วจะเป็นอุปสรรคต่อการถรนวดของพระองค์สุดท้าก็ต้องตัดทั้งสองฝืนจิตฝืนใจตัดอย่างยิ่งเหมือนก็ว่าหัวใจลอยไปเลย เสด็จออกไปเต็มไปด้วยความห่วงความใย,ยตั้งแต่วาระแรกที่เสด็จออกจนกระทั่งการบำเพ็ญปฏิบัติอยู่ตลอดเวลาความคิดความห่วงใย,ยไม่มีอะไรที่จะมากยิ่งกว่ากิเลสประเภทนี้เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นมากที่สุดดุพานาจ,จิตใจแต่พระองค์ก็สงฝืนเต็มพระสติกำลังความสามารถตลอดมานอกจากนั้น นอกจากนั้นแล้วยังฝืนต่อความเป็นอยู่สถานที่อยู่การบำเพ็ญลำบากลำบนขนาดไหนพระทัยตั้งไว้ไม่ลดละไม่ท้อถอยถึงจะคิดถึงอะไรๆก็ตามพยายามตัดกิตลอดเวลาเพราะเป็นเรื่องของกิเลสด้วยกันทั้งนั้นการถอดถอนกิเลสต้องถอดถอนสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องฝืน คิดดูตั้งแต่ขั้น,นสเสด็จออกทรงพรหนหดวเบื้องตน้นจนกระทั่งถึงวันได้ตรัสรู้เป็นเวลาหกปีนั้นจะมีความทุกข์ความทรมานมากมายเพียงไรเพราะเป็นคนลโลกกับที่พระองค์ประทรับอยู่แต่ก่อนกับที่ไปประทรับอยู่ในป่า เนื้อการบําเพ็ญก็ต้องเป็นไปด้วยความเข้มงวดกวดขันสละเป็นสละตายสรบสลายสามครั้งนานอดพกระยาหารถึงสี่สิบเก้าวันทําไมจะไม่ทุกข์เพียงอดเก้าวันสี่วันก็เป็นกองทุกข์พอแล้วแต่พรา่างอย่างยิ่งเลยว่าป่าวันตาก็เคยอด เหมือนกันได้เวลานานๆนตั้งสี่สิบกว่วันก็ได้แต่ท่านก็ต้องทุกข์ของท่านเต็มที่เป็นแต่เพียงว่าแง่งการปฏิบัตินั้นผิดกันกันกบพระพุทธเจ้าตอนที่พระองค์ทรงอดพระกยาหารไม่สวยเลยสี่สิบเก้าวันนั้นเป็นความมุ่งจะตรัสรู้เพราะการอดอาหารนั่นเท่านั้นโดยไม่มีความเพียรทางจิตใจเข้าเกี่ยวข้องเลย แต่ที่พระท่านอดนี้ท่านอดเกี่ยวกับเรื่องจิตใจคืออันนั้นเป็นแง่หนึ่งแห่งอุบายวิธีแก้กิเลสหรือเป็นการช่วยการแก้กิเลสในทางจิตตะภาวนาจึงมีผิดแปลกกันอยู่ที่ตรงนี้แล้วการฝึกการทร,รมานทั้งร่างกายก็ไม่ได้รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยการหลับการนอนก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาการทั้งสี่คือยาบดยืนเดินนั่งนอนไม่มีความสะดวกสบายเลยภายในจิตใจก็รบกับกิเลส ทุกประเภทที่มีอยู่ฝังอยู่ภายในใจเหตุใดจะไม่รับความทุกข์ความลำบากความทรมานความทุกนี้ไม่มีใครต้องการแต่ก็จําเป็นต้องฝ่าฟืนก้าวเข้าไปสู่กองทุกนั้นจนกระทั่งผ่านไปได้ในขณะที่ 9, ทก้าวเข้าไปผ่านไปกับกองทุกในยาบททั้งสี่ทึ่งเต็มไปอยู่ในร่างกายของเราล้วนแล้วตั้งแต่กองทุกเท่านั้นใครจะไม่มี ความทุกข์ความลำบากมากมายจะไม่รับความทรมานทั้งทางด้านปิตใจด้วยต้องทรมานอย่างเต็มที่ต้องทุกข์อย่างแสนสาหัสจนกระทั่งในตรัสรู้แล้วโดยวิธีที่ถูกต้องคือทจงกำหนดอนาปานนัสติแล้วจึงได้เบาพระไทยลงเรียวกว่าเป็นคนละโลกอีกเช่นเดียวกันคือพระไทยที่ เต็มไปด้วยกิเลสแต่แต่ก่อนนั้นได้กลายเป็นพระไทยที่บริสุทธิ์ขึ้นมาเต็มดวงแล้วก็นำมาสั่งสอนโลกการเกี่ยวข้องกับโลกแนะนำสั่งสอนไปนานเท่าไหร่ก็ย่อมมีความสนคนประชาชนก็ย่อมมีความต้นใจมากขึ้นโดยลำดับเพราะต่างคนต่างจะหนีทุกต่างคนต่างจะหาความสุขใส่ตนเองหาหลักฐานหาที่พึ่งทาง,งจ,จิตใจ พอได้ยินจิตสับพิธีคุณของพระองค์ว่าเป็นผู้ทรงสั่งสอนโดยถูกต้องแน่นยาก็ยิ่งเกิดความชงใจมากขึ้นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับพระองค์จนปรากฏเป็นภาษาวกขึ้นมามากมายกายกองนอกจากนั้นก็ยิ่งแตกแขนงไปแล้วพุทธภาระที่พระองค์จะทรงเกี่ยวข้องกับประชาชนนั้นมีถึงมันมากมายเพียงไร นี่ก็เป็นความทุกข์โดยลำดับแต่ความทุกข์ประเภทนี้เพื่อสงเคราะห์โลกโดยตรงไม่เกี่ยวกับพระไทยของพระองค์ที่จะต้องแก้ไขที่เลสอาสวะออกจากภายในนั้นเลยนี่เราสรุปความทุกความลำบากแห่งการประกอบความภาพเพียรนัะพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากอำนาจแห่งความกดทวงหรือข้อบางธรรมชาติอันหนึ่งที่บังคับอยู่ภายในพระไทยของพระโพธเจ้า มีความทุกข์ความลำบากก็ทรม,มานเช่นนั้นในศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เป็นมาด้วยความลำบากเช่นนี้พระพุทธเจ้าก็ทรงลำบากเช่นนั้นการสั่งสอนก็ต้องสั่งสอนตามปฏิปทาที่ทรงบำเพ็ญมามีความลำบากหรือหนักเบามากน้อยเพียงไหเช่นเดียวกันจะสั่งสอนอย่างอื่นไปไม่ได้ความเฉลียวฉลาดแหลมคมก็มีใครที่จะเกินพระพุทธเจ้าหากว่า ธรรมะที่จะนํามาสอนโลกเป็นไปเพื่อความสะดวกสบายโดยไม่ต้องทําความภาคเปลี่ยนให้ลําบากลําบนเช่น<ๆ>เดียวกับพระพุทธเจ้าแล้วพระองค์จะประทานธรรมะที่เหมาะสมให้ทุกๆคนใครพอฟังแล้วก็จะสำเร็จมรรคผลนิพพานไปเรื่อยๆไม่ต้องมาปลุกปั่นทร,รมานให้ลําบากลําบนด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาทาบุญทำทานเสียอะไรๆตลอดถึงไปร่ำเวลากําลังวังชาไปเลยแต่นี้ไม่มีทาง ที่จะให้เหมาะสมยิ่งกว่าทางที่ทรงดำเนินมาแล้วและได้ผลมาแล้วอย่างพอพระไทยได้แก่มัชฌิมาปฏิปาทาคือทางสายกลางแปลว่าเหมาะสมที่สุดเนี่ยเราแปลเอาความเลยว่ามัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าอะไรแปลว่าเหมาะสมที่สุด ท่าจะพูดเครื่องมือกับบรรดาเครื่องมือที่จะแก้กิเลสทุกประเภทไม่มีเครื่องมือใดที่จะเหมาะสมยิ่งกว่ามัชฌิม,มาปฏิบาัาจึงเรียกว่าเป็น่ามกลางสมุหรือเหมาะสมอยู่ตลอดมาแกกิเลสทุกประเภทในหวัวใจสัตว์เมื่อมัชฌิม,มาปฏิบัาเป็นมาอย่างนี้ผู้ปฏิบัติจะให้นอกเนื้อปจากปัจมัชฌิมาโดยที่ให้เป็น เป็นไปด้วยความต้องการของตนที่ไม่ต้องดำเนินตามหลักนั้นเลย,ยนี้มันเป็นไปไม่ได้จำเป็นต้องยึดหลักปฏิปทาจะ,จะยากจะง่ายจะลำบากเยองไงก็เช่นเดียวกับเราถากถางหนทางจะไปสู่จุดที่หมายมันจะรบรุงดังขนาดไหนเมื่อเข็มทิศของเราที่ปักลงไปแล้วโดยถูกต้อง มีกุยหมายป้าทางไว้แล้วว่าต้องเดินต้องทําไปตรงนี้เราก็ต้องทําแม้แต่ภูเขาก็ต้องเจาะอ,อันทะลุเข้าไปเช่นถ้าขุนต่างเป็นต้นเนี่ยต้นไม้จะใหญ่นาะขนาดไหนลรลุงลังเพียงไรก็ต้องถากป้องทางสูงต่ำก็ต้องขุดทําลายกันลงจนเป็นที่ราบลรื่นเป็นทางที่ควรเดินได้แต่เราจะเลือกเอาที่อื่นมันเลือกไม่ได้ ในการดําเนินปฏิปัาตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสรัสสอนก็ถือเอาเรื่องกิจใจของที่มีกิเลสอยู่ภายในใจของเราว่ามีมากน้อยเพียงไรถ้ากิเลสเรานั้นหนาถึงมืดดํากรรมตาแต่จะให้มันสําเร็จเจ็จสิ้นให้มันออกหมดด้วยการนึกออกเพียงเท่านั้นได้แล้ว ศาสนาก็ไม่จําเป็นจะต้องเอามาสอนโลก,กข้างหน้าใหม่พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านก็เป็นมานานแล้วเป็นมาด้วยความสะดวกแค่นี้แต่นี้ก็เป็นไปไม่ได้ต้องเป็นตามหลักมัชฌิมาปฏิปทานิจเรศของเรามีขนาดไหนที่พอจะเอากบไปใส่ไม้ท้งตน้คนควรถากควรฟันควรตัดลงไปขนาดไหนเราก็ต้องเอาลงอย่างหนักมือจนกระทั่ง มันเหมาะสมแก่กบที่จะไปใส่เราถึงจะใส่ได้ถึงความเพียรที่จะใช้สติปัญญาอย่างละเอียดลอให้เหมาะสมกับกิเลสประเภทน,นั้นมันก็เป็นไปเองถึงระยะที่จะเอากันลงอย่างหนักสละเป็นสละตากันลงทั้งส่วนร่างกายเราก็ยอมรับอ้าวสู้กันไปนี่คือหลักมัชชิมาเป็นอย่างนี้และยังเป็นที่เหมาะสมกับ ผู้ปฏิบัติเป็นนายลายไปด้วยนิสัยของเราเป็นอย่างไร้านิสัยของเรามันหยาบก็แสดงว่ากิเลสมันหยาบเราต้องทําให้หนักมือ้านนิสัยของเรามันละเอียดคือกิเลสมันละเอียดลงไปพิจณาะารมันคล่องแคล่วเข้าไปโดยลำดับแก้กิเลสไปได้เดิมดับนั้นมันก็ไม่ยากเพราะกิเลสมันไม่มากเช่นเราลังถางป่าป่าไม่มากมาไม้อะไรนี่มันก็ถางได้ง่ายถ้ามันป่าหนาเราจะไปทําง่ายเหมือนดังป่าไม้บางบามันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องหนักมือ นคนคนเดียวนั่นแหละพิเรยนะ์ในขณะที่มันหนักมันยากมันยากจริงๆเราต้องดใช้ความพยายามอย่างหนักหน่วงทุ่มเทกําลังลง,ลงเต็มความสามารถเอาตายก็ยอมตายเถอนะอย่างไรก็เรื่องความตายนี้มันเต็มอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วเราจะแยกแยะไปไหนจะปีกตัวไปไหนจากความตายนี้ไม่ให้ตายถึงเาละถึงการของมันแล้วยังไงมันก็ต้องตาย ป่าช้ามีอยู่กับตัวของเราอยู่แล้วเรากลัวไปอะไรเมื่อจะทําประโยชน์ทาไมจะกลัวตายการทําประโยชน์ไม่ใช่การทําความร่ำโจรคิดหายแก่ตัวเองซึ่งพอจะกลัวความตายความตายก็เป็นเรื่องความตายอันหนึ่งต่างหากนี่เป็นเหตุให้เกิดมานะในทางที่ดีมีกำลังใจขุดค้นกันลงไป ให้มันเห็นสิ่งที่มีอยู่ในตน่านมาทุกข์คำพีทุกข์คำพีสอนมาลงทุกข์ที่กายที่ใจของเราเทั้งนั้นกองทุกข์คืออะไระก็คือกองกายกดวงใจของเราเนี่ยคือกองทุกข์ขันห้าแปลว่าหมวดหรือแปลว่ากองนี่กับกองทุกข์นั่นเองกำหนดดูลงทุกข์ที่ตรงนี้แยกแยะตัวให้ดี มันเห็นประจักษ์ว่าทุกข์มันเป็นความจริงเป็นอย่างไรจึงเรียกว่าเป็นความจริงใจเป็นความจริงเป็นอย่างไรให้มันเห็นตรงที่ขันที่ใจของเรานี่เรียกว่าเรียนเพื่อรู้เรื่องของเราเรานั่นแหละเป็นผู้ก่อเรื่องใส่ตัวเราเองไม่ใช่ผู้อื่นผู้ใดรูปเสียงกินลดเครื่องสัมผัสอะไรมาเป็นผู้ก่อเรื่องให้เราอันนั้นเป็นแต่เพียงต้นเหตุอันหนึ่งที่ให้จิตไปคิดเป็น ยึดเอาสิ่งนั้นแล้วมาเกิดอารมณ์เป็นค่าสุดแก่ตนเท่านั้นความเป็นค่าสุดอันแท้จริงก็คือความคิดความปรุงความสําคัญมันหมายไปในทางที่ผิดของจิตนั่นแหละจึงเป็นการสั่งสมความทุกข์ขึ้นในขณะที่จิตคิดไปในทางที่เป็นกิดเลสที่ท่านเรียกว่าสมุทัยเป็นเครื่อผิดทุกข์ความเมื่อเราค้นคว้าอยู่ ตลอดเวลาตามสัจธรรมที่เป็นความจริงล้วนๆอยู่แล้วด้วยสติปัญญาไม่ลดละความเพียรความจริงต้องปรากฏขึ้นมาโดยลำดับลำดาจนกระทั่งเป็นความจริงเต็มส่วนภายใน,ใน,ในใจิตใจของเราตอนนั้นละ่ะภาระทั้งหมดที่เต็มไปด้วยความตะเกียกตะกายความป่าความฝืมฝ้นความทรมานตนเองเพื่อแก้กิเลยจะหมดไป น,นี้ก็เหลือตั้งแต่กองทุกซึ่งเป็นกากเมืองอยู่ภายในร่างกายอันนี้มันก็เห็นมีพิษมีสงอะไรสมบัติอันมีคุณค่าอย่างยิ่งก็คือใจเราได้ประกอบบำเพ็ญบรรจุเข้าเต็มดวงใจของเราแล้วมันก็เหลือแต่กา,กากเมืองคือขันห้าในแะ่ร่างกายอ้าวต่อ,อไปเมื่อไหร่ก็ยอมรับกันอยู่แล้วเพราะพิจารณาเพื่อการยอมรับนี ไม่ได้พิจารณาเพื่อการปฏิเสธว่ามันไม่ตายเรื่องความตายมันมีอยู่แล้วทุกธาตุทุกขันยอมรับกันตามหลักความจริงว่านี่คือป่าชาของเราได้แก่ธาตุขันนี้เองพิจารณาจนจบอันนี้แล้วมันก็เป็นกากเมืองไปถึงคราวมันสลายชาวจะเรียกเป็นบุคลาภิฐานว่าพยายามมาจุล่ามาเอาก็าให้ไป นี่จกากเมืองความจริงพญามัจจุราชนั้นแปลว่าอะไรก็คือความสลายของธาตุของขันที่มันประชุมกันนี้เท่านั้นไม่ใช่เป็นตนเป็นตัวที่ไหนถ้าเป็นตัวก็เป็นตัวของเราเองสลายลงไปมันไม่มีอื่นใดนี่เมื่อเรียนตามหลักความจริงนี่แล้วอะไรจะมาหลอกลวงจิตใจเราได้ในโลกนี้นอกจากอาการของจิตเรื่องของจิตหลอกลวงตัวเองซึ่งเป็นสิ่งจำปอมอยู่ภายในนั้นเป็นสาเหตุให้หลอกลวงเท่านั้นไม่มีอย่างอื่น สิ่งจอมปลอมทั้งหลายนั้นถูกชำะอ,อ่าแล้วด้วยสติปัญญา,ญญาก็ไม่มีอะไรจะมาหลอกขันก็ทราบว่าเป็นขันธาตุทราบว่าเป็นธาตุากายก็สมมุติว่าเป็นกายก็รู้ว่าเป็นกายเวลาตายก็ทราบว่ามันจะตายอยู่แล้วตั้งแต่ยังไม่ตายก็ทราบไปแล้วเวลามันจะตายจริงเราจะไปหวังไหนที่ไหนเพราะมันเดินไปตามความจริงของปัญญาที่เราพิจารณาเรียบร้อยแล้วนั้นแน่นี่ท่านเรียกว่าการเปลื้องตน การสลัดสิ่งที่เป็นค่าศึกต่อตนเองออกไปพ้นจากการกดขีบ่บังคับของจมีกิเลสเป็นตัวสำคัญเ้าปกติจิตนั่นเป็นเหมือนนักโทษไม่ได้อยู่โดยลำพัง มีผู้ควบคุมมีผู้บังคับบัญชามีผู้ทรมานอยู่ตลอดเพราะอยู่ใต้อำนาจของเขาเมื่อได้สลัดปัดทิ้งหรือตดแอกออกไปจากสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็เป็นอิสระเสรีพ้นจากการกดถ่วงบังคับอะไรๆทั้งสิ้นนั่นนั่นแหละท่านเรียกว่าทำเสรี หรือธรรมรรเสรีจิตเสรีเป็นอิสระภาพดูได้ทุกสิ่งทุกอย่างฟังได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถที่จะทำอันตรายแก่จิตใจของเราได้เนะมื่อถึงถึงขั้นนั้นแล้วไม่ต้องถามหาที่มึงความสบายความปวดเพื่องภาระอะไรที่ว่าลําบากระบนมาแต่ก่อนนั้นจะมาเป็นผลให้ประจักษ์ในนี้แหละความลําบากทั้งหมดเป็นผลให้เราได้รับความเป็นอิสระ เพราะนั้นความลำบากในการประกอบความเพียจรจึงไม่มีอะไรเสียหายเป็นเครื่องสนับสนุนมาโดยลำดับจนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางน,นี่เป็นความลำบากที่มีคุณค่าไม่ใช่ลำบากเฉยๆลำบากด้วยการประกอบความภาคเพียรเพื่อเราเองนี้มีคุณค่ามากอย่างนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวเป็นสิ่งที่ไม่น่าขยะขยงเป็นสิ่งที่ไม่น่าอินทราราใจเป็นสิ่งที่น่าดําเนิน หรือหน้าธรรมเพื่อความพ,นพ้นทุกข์รือเพื่อความหลุดพ้นจากสิ่งกดท่วงภายในจิตใจใจเมื่อถึงธรรมชาตินั้นแล้วมันหมดปัญหาไปทุกอย่างไม่มีอะไระเข้าไปเกี่ยวข้องเลยนั่นแหละท่านเดียวอิสระมีแต่ความพูดแบบโลกกมีแต่ความสง่าง,งามความสว่างสวย ใจทั้งดวงเป็นธรรมทั้งดวงนี่ลิกไปแล้วอ่ะใจกลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วที่เชื่อเพียงว่าติดปากก็พูดได้ว่าใจใจบริสุทธิ์พูดให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามหลักธรรมชาติจริงก็กลายเป็นธรรมทั้งดวงไปแล้วอันนี้แหละท่านเรียกว่ารธรรมเสรตรออกจากใจที่ประเสริฐพอหลุดพ้นจากสิ่งตำซามทั้งหลาย นี่มัชชิมาธรรมในหลักธรรมชาติถึงที่อันกเกษมเป็นท่ามกลางในตลอดเวลาคือพอดีอยู่โดยสม่ำเสมอไม่มีการไม่มีสถา,านที่แล้วไม่ต้องยุ่งกับเรื่องอดีตไม่ต้องคิดวุ่นกับเรื่องอนาคตว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะปัจจุบันนี้เป็นธรรมชาติที่สิ้นปัญหาโดยประการทั้งปวงแล้ว แม้แต่ในปัจจุบันก็ยังไม่ติดตัวเองจะไปวุ่นกับอนาคตใหาเสียเวลาเวลาอะไรนี่นี่ค, <c oughs> คือคือความหมดตังวลถึงที่อันกเสษมท่านถึงอย่างนี้ความคาดความหมายของคนเราก็คิดว่าไปนูนปน้นไป้นไปข้ามโลกข้ามสงสารก้าวไปนูน้นเหมือนเขาไปขึ้นไปพระทิศพระจันทร์นี่ <c oughs> ความจรงิงมันถูกกดทงที่ไหนปลดเรื่องแล้วมันก็เป็นความกเสีม เป็นอิสระขึ้นมาในที่นั่นแต่คําว่าที่นั่นนี่หมายถึงจิตเท่านั้นเราไม่ได้หมายถึงว่าที่สถานที่ต่างๆหมายถึงจิตแห่งความรู้นั่นเท่านั้นที่ว่าที่นั่นคือจิตนั่นเป็นผู้ถูกกดถ่วงหรือกดขี่บังคับมาเป็นกีกับกีกันจนนัาไม่ได้และมาสลัดตัวออกเสียจากความกดถ่วงนั้นกลายเป็นอิสระจิตอิสระธรรมขึ้นมาในความรู้อันนั้นนั่นแหละเรียกว่าที่นั่น หมายถึงที่อันนี้เองเราตั้งเป็นสมมติขึ้นมาถ้าไม่ตั้งอย่างนั้นโลกมีสมมุติพูดกันก็ไม่ทราบประคารจะหมายอะไรจึงทาเป็นกลุ่มหมายป้ายทางไว้โดยคําพูดอย่างนี้แต่เมื่อเข้าไปถึงแล้วก็รู้กันเองพูดเอาอย่างไรมันก็ไม่ถูกถูกอยู่เฉพาะไม่พูดเท่านั้นถูกอยู่โดยลําพังของตัวเองที่รู้อยู่นั้นเท่านั้นอย่างอื่นทําอะไรพูดไปอะไรมันก็ไม่ถูก ความรู้นี่แหละที่เรารู้รู้อยู่เวลานี้ถ้าว่าอาภัพก็คือธรรมชาตินี้เป็นผู้อาภัพเพราะไม่มีอำนาจไม่มีความรู้ความเฉลียวฉลาดพอที่จะปกดเปื้องสิ่งที่อาภัพนั้นออกจากจิตจิตจึงกลายเป็นจิตอาภัพไปแต่เมื่ออาศัยการอบรมอยู่โดยสม่ำเสมอจนมี ความสามารถแล้วสลาดสิ่งที่อาภัพออกไปใจนี้ก็กลายเป็นใจที่อัศจรรย์ขึ้นมาเพราะไม่มีอะไรที่เป็นของอาภัพไปเกี่ยวเนื่องหรือไปแทรกซึม mm. ถ้าว่าอาภัพก็อยู่กับจิตถ้าว่าประเสริฐก็อยู่กักดจิตเป็นแต่เพียงว่าพลิกตัวออกเท่านั้น วันนี้การแสดงทำพอเห็นสมควรวันนี้รู้สึกเหนือหน่อย